วัสดีค่ะ โอมจะเป่าคาถามหาละรวยดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งหนุ่มใหญ่สาวใหญ่คนรวย ทั้งคนรวยคนรวยทั้งคนรวยคนรวยทั้งที่รวยรวยรวย <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะแม่บอกว่าแม่จะ เอ่อมาเล่านิทาน แต่ขอไปเรื่องแซะก่อน โอ้ยพอเว้าแล้วก็หาวทันทีเว้ย อ่า นะคะ รู้สึกจะมีการแซะเรื่องเต้นเรื่องเต้นอันอันไม่จบไม่สิ้น โอ้ย บางคนนี่เต้นกลัวแม่นอึงเบงไข่ <laughs> ก็เต้นปุ๊บแอนตูดปั๊บเหมือนสิไข่ออกจังไดปุ๊บมึงเต้นหรือมึงเบ่งไข่วะกูมึงกล้าแซะน้องกูก็แซะกลับ แฟร์ๆเว้ย อ่ากูจะเป็นเสี้ยนตำใจมึงเอง ไม่จบไม่สิ้นบอกแล้วให้หยุดก็ไม่เลิกไม่ลา มึงเจอกับเสี้ยนอย่างกูก็แล้วกัน แฟร์ๆ ถ้า คนเราเนี่ย ทั้งที่ว่าอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน ก็แซะกันอยู่หั่นละ แทนที่จะแข่งกันที่ผลงาน อันนี้มาแซะเขา เออแทนที่จะฝึกฝนพัฒนาอ้าว เอฟ ซี ที่พูดจาแซะ ทำให้คนใน วงตัวเองเสียหาย ก็ไม่ต้องไปคุยหรอก เอฟ ซี พวกนี้มันไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวจริง ถ้า เอฟ ซี ตัวจริงเขาจะไม่ให้ทะเลาะกันเพราะมันอยู่ในวงเดียวกันต้องช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานสามัคคีคือพลังสร้างองค์กรให้ยิ่งใหญ่ร่วมไปกับผู้นำ นี่ต่างหากคือคนที่คิดดีคิดถูก อันนี้ ปล่อยให้ เอฟ ซี มาจับตัวเองเป็นตัวประกัน อ่า ปล่อยให้ เอฟ ซี ที่หวังดีประสงค์ร้ายมาเอาตัวเองเป็นตัวประกันเพื่อทำลายอีกคนหนึ่งเป้าหมายมันก็ทำลายมึงทั้งคู่นั่นแหละ มึงแค่เป็นเครื่องมือของเขาเพื่อทำลายอีกคนหนึ่งมึงยังไม่รู้ตัวอีก ไม่รู้พวกมึงเมื่อไหร่จะหูตาสว่างสักที ตกเป็นเครื่องมือของคนชั่วอยู่นั่นแหละหลักเกณฑ์ง่ายๆนะ มันก็รู้อยู่ว่าเออ ไอ้มืดมิดเนี่ยแล้วก็ลูกออเนี่ย มันก็อยู่ด้วยกัน แต่รู้สึกจะเป็นไฟของอีมืดมิดเนี่ย เอฟ ซี มันเนี่ยไม่จบไม่สิ้น เห่าหอนแซะโอ้ยพอโต้กลับนี่จะเป็นจะตาย เออใครจะแซะก็ไม่เป็นไรใครจะด่าก็ไม่เป็นไรโถ พ่อคนดี พอกูโต้กลับนี่จะเป็นจะตาย เวลาพวกมึงแซะน้องออนี่โอ้ยไม่เป็นไร พะนะ มันไม่แฟร์ คนเรามันต้องให้ความเสมอภาค เวลากูโต้กับอีมืดมิดจะเป็นจะตาย และพอเขาแซะออดีใจ <laughs> มึงต้องเจอกับเสี้ยนอย่างกูนี่แหละ มึงต้องเจอกันอีกนานถ้ามึงทำกันแบบนี้ และตัวตัวคนที่เป็น ที่ว่ามี เอฟ ซี แบบคอยแซะ คนในวงตัวเองนี่ก็เหมือนกัน คิดไม่ออก อ่า เอาแต่ผลประโยชน์ เขาเอาตัวเองเป็นเครื่องมือ อยู่ๆมันจะมาด่าน้องก็ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันกลัวโดนข้อกฎหมายไง แต่ทีนี้พอมันด่าผ่านศิลปิน เอ่อ สมมุติว่า อ่า มึงไปรักอีมืดมิด อ่า เอาทำท่ารักนะ ทำท่ารักอีมืดมิด แล้วก็ เออ มาด่าออแบบนี้ ทีนี้องค์กรจะจัดการยังไงวะ พวกมึงเนี่ยมันฉลาดแกมโกงจริงๆ อ่า องค์กรก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า คนนี้ก็ลูก คนนี้ก็คนในองค์กร ทำไม่ได้อีก อ่า บางทีก็เข้าใจผู้บริหารอยู่ สิว่าให้เราจัดการแล้วก็จัดการบ่ได้ดอก <laughs> มันน้ำท่วมปาก อืม มีทางเดียวนะคะ คนในวงเนี่ยจะต้อง จะต้องคิดแล้วว่า เราอยู่ในวง เราร่วมงานกับเขา แต่กลายเป็นว่าคนที่ทำท่าจะมารักเรา ถ้าเขาหวังดีกับเรา เขาจะไม่ทำให้เราเดือดร้อน แต่นี่แบบว่าแซะอยู่หั่นละ แซะอยู่หั่น แซะใครอ่ะ แซะคนที่หาเงินให้กับองค์กร อ่า ไอ้คนที่สุกแซะนี่ยังบ่ทันมีผลงานอยู่ แค่เขาให้ไปฝึกเต้นนี่จะเป็นจะตาย โอ้ย จะตายอยู่แล้วว่า เออ น้ำเนิ่มนี่บ่ต้องอาบแล้ว เน่าไปเลย บูดไปเลย ซกมก สกปรก โสโครก ยาวไปเลยค่ะ อืม แต่ยังบ่ไหว โอ้ย นี่ทำไมไม่ได้มาเต้น โถ อย่างว่าแหละ เว้ากับคนแบบ เว้ากับคนบ้า <laughs> มันก็สิลงทงลงท่าไปทั่วทีปทั่วแดน คนบ้ามันสิ เอ่อ มันจะไม่มีวันเข้าใจแล้วมันก็จะไม่มีวันจบ เออ พวกนี้มันทู่ซี่ทู่สั้น พวกขยะสังคม เฮ้ย YouTube ก็กองไม่ได้ด้วยสิ เออ เหมือนกลุ่มช่องแม่นี่ก็ ก็บ่ได้เต็มปานใดหรอก แต่ว่าก็ไม่ได้สร้างภาระให้กับสังคม คือเราก็แยกแยะว่า เออ อันไหนใช่ อันไหนไม่ใช่ อันไหนควรปกป้อง อันไหน ควรปล่อย พวกเราไม่ใช่นักเลงพวกเราไม่ใช่อันธพาลแต่บ่อยครั้งที่คนที่เราสนับสนุนต้องโดนเล่นงานอยู่เสมอ อ่าในฐานะที่แม่ก็เป็นด้านหน้ากูก็อยู่ซื่อๆบ่ได้อีกก็ต้องมาฉะกับพวกมึงอีก ไม่รู้จะพูดยังไงอธิบายก็อย่างว่าแหละ มันคล้ายๆเป่าปีควายฟังควายมันฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ยลำบากเลยเอออธิบายให้ เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือสิจบยาก อืมแซะกันบ่จบบ่สิ้น ก็ไปจังซี่ละไปน้ำกันแนวนี้ละอ่ะ มึงแซะมากูด่ากลับก็แค่นั้นหน้าที่กูมีแค่นี้ เออ อุตส่าห์ไป ฝึกเต้นฝึกหยังแล้วก็แทนที่จะบอกว่าเออเต้นให้เก่งแล้วก็ฝึกร้องให้เก่งเออจะได้ เป็นกำลังหลักให้กับองค์กรเออช่วยกัน สร้างสรรค์ผลงานเพราะ เอ่อวงการลูกทุ่งหมอลำมันก็มีหลายค่ายเออ ก็เราต้องแข่งขันกันสูง อ่าเราก็ต้องจับมือกันสร้างสรรค์ผลงาน มันต้องคิดแนวนี้ อันนี้แซะกันไปแซะคนในวงตัวเองมึงบ้าป่ะ <laughs> กูงงมาก เออ เวรกรรมจริงๆตั้งแต่อีมืดมิดเข้ามานี่ วงไม่มีความสงบเลย เบิ่งไปเบิ่งมาคือรับผีเขาวงนี่แหละกูเบิ่งไปแล้วก็ได้ บ่ได้ไหว้ไปเด้อ ใครอยากรับก็รับเอา ถ้ารับคนเข้าคงจะไม่มีปัญหา คนอื่นเขาเข้าก็ไม่มีปัญหาถึงจะมีปัญหายังไงมันก็เคลียร์ลงตัว เออเหมือนลูกมานะก็ไม่ได้เห็นมันโอเคแหละ เอฟ ซี ลูกมานะสมัยก่อนก็มาแซะน้องอยู่แต่สุดท้ายเขาก็เพลาๆลงอืมก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายมาก แต่พอมาอีมืดมิดดิโอ้ย ชัดเจนมากค่ะพี่น้องค่ะประกาศสงครามชัดเจนเลย แซะเบิดปีเบิดชาติอืม คือสิอิจฉาคักเนาะ โอ้ยระวังกัดส่งขวดเจ้าของตายเด้อกันผู้หญิงก็ได้ คันผู้ชายก็ระวังระวังมึงสิซอกตายเส้นเลือดในสมองแตกตาย คือสิพากันอิจฉาคักแท้ เด็กน้อยคนหนึ่งนั่นน่ะเขาก็สร้างสรรค์ผลงานเขาก็บ่ได้กินผู้เดียวเขาก็แบ่งเขาได้มาเขาก็แบ่งมึงรู้จักไหมเพลง โลกของผึ้งนะ เออ ผึ้ง ได้กินใช่กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกัน คือบ่พากันสำนึกแน่สิแตกเงินเขาเวลาเขาแจกเงินนี่แบมือแพ้แว่แพ้แว่มาเขาแถวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เออพอรับหลังกันนินท่าเขาแซะเขา โอ้ยอย่าแม่งมึงเป็นคนบาปคักเนาะ ซุ่มมาเป็นตาสะแตก ขั้นสร้างเขาปานนั่นกา บ่ต้องไปรับดอกเวลาเขาแจกเงินนั่นน่ะ เออ ขั้นสร้างเขาหลายก็บ่ต้องไปรับดอกเงินนั่นน่ะ ให้คนที่เขารักมารับเถอะ บอกไปเลยว่าอ๋อกูไม่ชอบมันกูไม่เอาเงินมัน ลองดูสิ <laughs> เขาแจกสี่ห้าร้อยพันนี่ บอกโอ้ไม่ชอบขี้หน้ามัน ไม่รับจ้ะ เออ คือบ่เฮ็ดแบบนี้วะ แน่จริงก็ไม่ต้องรับเวลาเขาแจกเงินน่ะ ขั้นสร้างปานนั่นน่ะ เด้อ บ่ต้องไปรับดอก มันกินบ่แซ่บดอกกะกินเงินที่เขาที่เฮาสร้างน่ะบ่ต้องไปเอาดอก ให้คนอื่นซะ อืม อุ้ยเขาจะมี อ๋อ คืนนี้ โอ้ย คืนนี้จุดเทียนชัยแน่เลย
ไม่ใช่
ปีที่แล้วเขาไม่เห็นทำ
ก็ทุกก็แทบทุกวัดแต่ต้องมีอะ
อืม ปีที่แล้วเขาไม่ทำ เขาทำที่ เขางด
เพราะปีที่แล้วยังโควิดอยู่
เออ ปีที่แล้วก็ไม่ทำ อืม แน่จริงก็ไม่ต้องมารอรับเงินเวลาน้องแจกอะ เหตุการณ์ต่างๆนี่มันคนในนั่นแหละคนในนั่นมีส่วน มีอยู่แหละ ในนั้นละในนั้นละอืม คนในฮะละพอว่าแพ้แว่ อืม เนรคุณ เนรคุณ คบเพื่อผลประโยชน์ พอไม่ได้ผลประโยชน์แล้วก็ เอาแล้วไปตัวตีบตัวแดนแล้วเออไปร่วมมือกัน อ่าไปปล่อยให้คนอื่นเขาเล่นงาน ทั้งที่ตัวเองก็มีวันนี้ก็เพราะน้อง ทำไมไม่มีใครปกป้องเลยกูดูดูแล้ว เออ ทั้งที่ว่าเวลาเขาแจกเงินก็ได้กันสุขูสุคน เวลามีปัญหาเวลาน้องถึกแสะมิดจีลี บ่มีไผกล้าปากกล้าเว้า คือจัง คือจังเป็นใบเนี่ยแม่แต่ละคน เออ อีหลี ก็สิมีแต่ เอฟ ซี นี่ล่ะเออ เดือดร้อนแทน ก็ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เออ บางทีก็นึกถึงคำว่าอีหลาอยู่ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่อยู่เคียงข้างล่ะ เออ เอาจังซี่สาวะ <laughs> อ่าพวกกูเนี่ยไม่ใช่ อ่าเกาะกระแสดราม่าแดกหรอก พวกกูคือคนที่อยู่เคียงข้างเว้ย อ่า ยามสุขเราก็สุขไปก่อนยามทุกข์เราก็ช่วยร่วมต้าน เคลียร์นะ อย่ามาว่ากูเกาะกระแสดราม่าอีกเด้อ ด่าเด้ สวัสดีลูกแม่ทุกคน